พี่น้องเพิ่งเลือกงานจาก ท่าบอโอ้ยบอแม่นอย่างก่อนบอวิน
ขึ้นไปฮอตหนองคาย
พ่อน้องค่ายหลับกุบัตล่าสุด ไปท่าบอ <laughs> ไปบอวินชลบุรีมาคือเลยมานอนอยู่พัทยาเพราะว่ามืออื่นนี่สิไปเฮ็ดผมเฮ็ดหยังนะครับพี่น้องมืออื่นก็มีงานอยู่แถวใดก็เฮามืออื่น
บางแสน
บางแสนบางหยังเนาะ
อืม
มือในเสียงกูบ่มีบ่ค่อยนอนพี่น้องงานหลายเบียกหลาย เออกินแล้วก็เก่งแฮะเก่งเสียงก็เลยแหบ อันมื้อนี้มาวิลล่า Exclusive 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 Pool Villa จากเพิ่น support ผู้บริหารฟินแลนด์เพิ่นมาน มานอนพัทยานี่ล่ะโอ้ซื่อๆผมพูดเฉยนะผมมาพัทยาเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าโรงแรมเลย พอตับถูกปุ๊บผู้เนี่ยนอนฟรี คนเนี่ยนอนฟรีอันนั้นนอนฟรีอันนี้เขาก็ให้มานอนนี่นี่ผู้ใหญ่ใจดี support หลังใหญ่มาก ผมไม่คิดว่าวิลล่าอะไรมันจะใหญ่เหมือนคฤหาสน์นี่ไงชื่อเขา
เอ็กควีสิบ
Exclusive Exclusive Pool Villa วิวันนี้ตัวน้ำคนเดียวบานๆประสานเสียงดังแป๊บ ใหญ่มากสระว่ายน้ำดูสิทุกคนมองไปจะเป็นชื่อวิลล่าอันนั้นจะเป็นในบ้านนะครับ ทางเข้าจะเป็นตัวพูสามารถจอดรถได้แต่จริงๆแล้วจอดข้างล่างก็ได้อันนี้เป็นทีมงานตัวพูอันนั้นเป็นหมีพู
มีภู อุ้ยใครนะชอบหมีภูนะ
ไปดูปะ อันนี้เป็นที่ซักผ้าปะเนี่ย
ตู้เก็บเสื้อผ้าหรือเปล่า
เออนี่ไงซักผ้าก็แล้วนะแม่
อุ้ยเลิศ
นัตตี้ซักผ้าพอดีเลยวันนี้
ซักผงซักผ้า อันนี้เป็นโซนนอนเล่นแล้วก็โตนภูดังตามโตนน้ำดังตาม
อืม
อันนี้อันนี้มึงอาบน้ำปะเนี่ยอาบน้ำก่อนเข้าบ้านปะ อุ้ยซาวน่าเหรอ
แมน
วีแม่เห็นซาวน่าเรียกซาวน่าใช่ไหมมันใช่ซาวน่าไหมนี่ไม่ใช่
ใช่นี่ไงเป็นหินหินนี่
ซาวน่าจริงด้วย
อุ้ยนั่งเรียงกันสี่คนได้ไหม
ฉันจะเล่นนะ
ซาวน่าจะใฝ่ฝันจริงๆเนี่ยเอาหน้ามาสาบนี่ชา
เอาทำไมฟัน
จริงเหรอ
ชาชาพอเห็นตายไม่เห็นซาวน่าสิแม่เห็นว่าเห็นซาวน่าเด้อเราลองน้ำแล้วเราเข้าซาวน่ามันจะผอม
ไม่ใช่ไปได้จอยกับ
อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวทางข้างในนะ
มากนะ
ลักชัวรี่มาก อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าว มุมนั่งเล่นมีเพลงฟังมีนะนี่ มุมรับทานอาหาร Exclusive Pool Villa มุมกินข้าวกินอย่างพี่น้อง
บ้านใหญ่มากเลย
อันนี้เป็น มองแค่อาหารไหม มองทำอาหารมองนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นพี่น้อง อันนี้ห้องอะไร ห้องโอ้ย ห้องแซมมี่หรือเปล่าข้างล่าง
ห้องแซมมี่ชั้นล่าง
ทำไมเราเราเดินจับจอบมา
แซมมี่ขอชั้นล่างนะคะ เหมือนบาร์บี้ดัก
เมแซม
จริงเหรอ
ตอนนี้มีอะไรเอ้ยอันนี้ก็เป็นนอนแล้วนะนี่นอน
นี่ไงไม่แซมก็นอนนี่
อันนี้ของไปใช้นี่อันนี้
ครัวครบเลยนะ
อันอุ้ย
ตอนทำครัวครบ
อันนี้ของห้องหน้าที่
อุ๊ยห้องนอนเยอะมากเลย
ดูสิ หรูหรามากมึงมือที่นอนเตียงนี่ ห้องน้ำก็มี
ป้าหรูหราอีหลี
หรูหรามาก
หรูหรามาเฮา
หรูหราไฮโซ ลูกโตเกียวใครจะมานอนพัทยาก็มาหาพ่อจะลูกบักลาอีลา ไปดูข้างบนไหม เบอร์มาก ไฮมาก ไฮไฟมาก
ใช่ไฟ
ห้องนอนสี่ห้องนะที่
ข้างบนสี่ห้องข้างในสองห้อง หกห้อง
คุณอ่ะ นอกจากไหนจะเบิร์ดนาที น้ำพุห้องซา ดูห้องเตรียมใหญ่มาก
ปาด
แม่แซม ของเธอห้องหลายแห้ง
เวอร์วังมาก
เพีย
กี่ห้องคะ
มาชมแนวเรื่องมาชมกันได้มารีวิวเพิ่นนี่
สี่ห้อง
ปื๊ด
จริงมันใหญ่จริงเยอะจริง
ใหญ่มาก
มาเบิ่งเธอก่อนแน่จะมาใหญ่ จริง
อุ๊ยแต่พื้นที่ใช้สอย
นี่มันเป็นแบบเลิศมาก ถ้าจะเป็นอันนั้นน้ำพุร้องมาตีมันนี่
ฉันมีน้องข้างล่างฉันจะปวดขา
อืม
อุ๊ย เลิศสี่ห้องนอน พื้นที่ใช้สอยแบบครบวงจรเลยเนาะทุกใช้ทุกตารางนี้ได้ด้วย
อุ้ย ห้องน้ำห้องนี้มีไหมเนี่ย
หกห้องนอน
วินอต่อชอบห้องนี้
อุ้ยแต่มือ
มีห้องน้ำในตัวหมดเลย
ห้องนี้เป็นห้องเสี่ยว
ห้องซิลอาบน้ำให้กันดู
เสี่ยวห้องอะไรเนี่ย เลิศมาก
หกห้องนอน
คืนนี้พักที่นี่นะครับผมก็ฝากด้วย
ป้า
Exclusive Pool Villa ถ้าสนใจอยากมาพักที่นี่สามารถติดต่อที่เพจตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือหน้าเพจปึ้งเพจนี้เลยสามารถแชทเข้าไปหาได้ว่าอยากมาอยากมาพักมันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเบอร์โทรติ้งนี่เบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับบนหน้าจอเลยโทรไปถามเลยว่าเนี่ยดูจากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีส่วนลดไหมมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็สามารถ inbox ในข้อความได้ว่าอยากมาพักที่นี่นะครับผมกว้างจริงๆสองสามสี่ห้าหกหกห้องนอนเลือดให้คะแนนเต็มสิบ รูหราทุกห้องเลยดูสิห้องนี้นอนห้องเนี้ย
ห้องนี้ใหญ่
เลิศมากเลยอ่ะ
ห้องแบบใหญ่สุดอะ
อืม มีม่านปิดด้วย คนไม่มีแฟนมันเปรียบเสมือนคนโชคร้าย